สอง สามโอเค
วันนี้เรามาเปิดกล่องสุ่ม Baby Three กัน กล่องสุ่ม Baby Three เราจะได้ตัวไหน
ไหน
ที่จริงแล้วเรารู้แล้วว่าเราได้ตัวไหน แต่ไม่บอก
อืมแล้วทำไงต่อจะสุ่มเหรอ
จะแกะได้ไหม
ฮะ สุ่มเหรอ
ใช่
ลองดูสิ
ต้องเอาเทปใส่
อันนี้เรียกว่าอะไรเบบี้อะไร
Baby Three
อยากไอ้น้ำอยากได้ตัวไหนลูก
อยากได้ ตัวนี้
ไหนนะอยากได้ตัวไหน
เอ๊ะอยากได้หมาจิ้งจอก
ตัวนั้นเหรอโอเคจะได้สมใจหรือเปล่านะมาลุ้นกันเถอะ ไหน
แป๊บนึง มีสุ่มไปแล้ว
คืออะไรเนี่ยนี่คืออะไร
นี่ได้หมาจิ้งจอก
ว้าว้าดูสิของจริงหรือเปล่าดูสิ
ไม่รู้แต่ อันนี้ที่จริงเปิดแล้ว
อื ม ยางมัดด้วยมีหนังยางมัดด้วยเหรออ๋ออ๋ออ๋อ ดูสิ
หืม หืม
ดูสิไหน หนึ่งสองสามว้ายสมใจไหมลูก
ชอบมากเลย
อยากได้ตัวนี้เหรอ
ใช่
ตัวนี้ชื่อว่าอะไรตัวนี้คืออะไรเนี่ยเป็นสุนัขจิ้งจอกเหรอ
ใช่
ตาอยู่นี่ขยับตาได้ไหมลูกดูสิ
ขยับได้
อืมเหรอ อือฮะ สวยจังเลย ตั้งชื่อว่าไงดี
น้องปีใหม่เขาจะใกล้ปีใหม่แล้ว
ปีใหม่เหรอ เพราะอะไร
เขาว่าจะใกล้ปีใหม่แล้ว
ใช่ปีใหม่แล้วเหรอ
ใช่
อืมแล้วมันเป็นของจองกับตัวอะไรเจ้าอะไร
ปีโป้
ปีโป้เหรออ๋อไอตัวนั้นชื่อปีโป้อืม
เหมือนหมาจิ้งจอกเหมือนกันเลยแต่
มันก็เป็นหมาเหมือนกันนั่นแหละใช่ไหม
ใช่
เท่าไหร่เนี่ยลูก
นี่ อะไรหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เหรอกล่องสุ่มนี่นะ
ใช่
อืม
แต่ทีนี้ จริงๆแล้วก็สุ่มตาด้วยนะ
มันสุ่มตาด้วยเหรออื
ใช่
ม ดูสิ น่ารักไหม ว้ายขยับตาได้เลยเหรอลองขยับตาอีกสิ ว้ายว้ายว้ายมีตาเหล่เลย <laughs> ว้ายน่ารักจังเลย
มีหางด้วย
มีหางด้วยเหรอ
เด็กหมัก
ฮะ
เด็กหมักเลยหางอ่ะ
อืมเนี่ยของจริงหรือเปล่าเนี่ยดูสิเนี่ยมี นี่ ตรงนี้ด้วยนะว้าว มันห้อยได้ไหมลูกมันมีที่ห้อยด้วยนะเห็นไหม
มีที่ห้อยแต่สายมันไม่มีเพราะว่า
สำหรับสายห้อย
สังเกตว่าของพี่ไอดีมันจะมีสายอยู่ตรงนี้แต่อันนี้มันไม่มีสายแสดงว่ามันไม่มีสาย
นี่เขาแต่เขาเราก็ใส่ได้นะตรงนี้เห็นไหมเขา
ใช่
เผื่อให้เรา
เอาของพี่ไอดีมาใส่ก็ได้
เหรอ โอเค เรียบร้อยแล้วจบคลิปหรือยัง
บาย จบแล้วบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอเค